มีชื่อเสียงโด่งดังมากค่ะ แซ่บๆค่ะร้านนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะร้านเป็ดย่างห่านย่าง หมูกรอบค่ะ ร้านห่างเป็ดย่างห่านย่างค่ะ ร้านนี้มีชื่อเสียงมากค่ะ ไป ยายหน่อยพาไปชมอีกร้านหนึ่งค่ะ คลิป เอาบรรยากาศ ที่อบอุ่นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ นี่ก็เป็นคิวรถ อันนี้ก็เป็นร้านขายพะโล้และก็ไก่ค่ะ นี่ค่ะยายน้อยก็มาหอดร้านนี้ร้านนี้ก็ ชมบรรยากาศ วันหยุดและวัน มีขนมเค้ก ที่สวยงามแล้วก็มีขนมปังที่แสนอร่อยค่ะ คนนะคะอยู่ข้างในคนละเยอะเลยค่ะ ไปสิพากัน เปิด ขายสิ่งของเกี่ยวกับพี่น้องกับสินัดกันมา ร่วมญาติกันนะคะ ร่วมญาติอันนี้ก็ร้านขายขนมค่ะ มาร่วมญาติ แกบักมี่ซุปขาย ตลาดผักสด ร้านนี้ยังจัดบ่ทันแล้วค่ะยายน้อยว่าสิมาซื้อมาสิพากัน เปิด ขายสิ่งของเกี่ยวกับ นี่ก็บักแตง เป็นตลาดสด เอ้านี่ได้บักแตงนะ ซื้อบักแตงบ่ ร้านห่างเป็ดย่างห่านย่างค่ะ ร้านนี้มีชื่อเสียงมากค่ะ ไป ยายน้อยพาไปชมอีกร้านหนึ่งค่ะ ยายน้อยสิพาเดินชมตลาด เมืองหยุนหลอง ของ เขตหยุนหลองของเมืองฮ่องเป็ดย่าง อยู่ข้างในยายน้อยค่ะ ร้านนี้มีชื่อเสียง โด่งดังมากค่ะใน เขตหยุนหลอง ยายน้อยจะพา เดินชมบรรยากาศ วันหยุด ของเมืองฮ่องกงค่ะ นี่แหละค่ะ ชุมชนคนเมืองฮ่องกงคนกับพากันเตรียมเป็ดย่าง อยู่ข้างในยายน้อยค่ะ ร้านนี้มีชื่อเสียง โด่งดังมากค่ะใน เขตหยุนหลอง นี่ก็เป็นร้านถาดไข่นะคะ ก็สิมีไข่ อันนี้ก็ไข่ใบชะ นี่ก็บักแตง นั่นก็เป็นนั่น คิวรถ มินิบัสค่ะ คิวรถแม่น้อย รถแท็กซี่ ทำป้อมก็บ่ทันได้ค่ะ มาเช้าไปเพิ่นจัดยังบ่ทันแล้ว ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนตลาดสดค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อ วันที่ครึกครื้นที่สุดค่ะ ได้น้อยก็เลย มาทำมีชื่อเสียงโด่งดังมากค่ะ แซ่บๆค่ะร้านนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะร้านเป็ดย่างห่านย่าง หมูกรอบค่ะ ผักสดค่ะ เดี๋ยวจังหน่อยสิกลับมาซื้อบักแตงค่ะ ไปหาทำคลิปต่ออีกหน่อยหนึงก่อนค่ะ นี่ค่ะ กำลังสิแกะมาขนุนขายค่ะ ผักเค็ม นี่ก็บักแตง กันพะโล้แล้วก็ไก่ค่ะ นี่ค่ะยายน้อยก็มาหอดร้านนี้ร้านนี้ก็คลิป เอาบรรยากาศ ที่อบอุ่นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ นี่ก็เป็นคิวรถ อันนี้ก็เป็นร้านขายร้านอาหาร ยามเช้าเด้อค่ะ คนเมืองของฮ่องกง เขาเจ้าก็สินัดกันมา พี่น้องก็สินัดกันมา ร่วมญาติกันนะคะ ร่วมญาติอันนี้ก็ร้านขายขนมค่ะ มาร่วมญาติกงค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ ที่มีบรรยากาศ ที่ครึกครื้นมากๆค่ะ สิ่งของที่จะเอาไปไหว้บรรพบุรุษค่ะ ครึกครื้นมากๆเลยค่ะมื้อนี้ ย่าเป็ดย่าง อยู่ข้างในยายน้อยค่ะ ร้านนี้มีชื่อเสียง โด่งดังมากค่ะใน เขตยุนหลองนะคะ ก็สิฮอดแล้วค่ะ ไหว้บรรพบุรุษค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น นี่ก็ร้านขายขนมนี่ค่ะ ร้านขายขนมปัง เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะค่ะ นี่นะคะร้านขายขนมเค้กก็ได้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะไหว้บรรพบุรุษค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น นะคะ เป็ดย่าง นะคะ เป็ดย่าง มื้อนี้ เป็นวันดีเป็นมื้อดีเลยค่ะของเดือนเมษาค่ะ ไข่ใบชา แล้วก็มีขนมถาดไข่ นะคะ มีขนมถาดไข่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศ วันหยุดและวัน เครื่องไหว้ บรรพบุรุษค่ะคืออย่างอันร้านนี้ก็ เป็นร้านขายธูปขายเทียนค่ะ ที่มื้อนี้มีแขกเยอะมากที่สิพากัน เปิด ขายสิ่งของเกี่ยวกับไปต่อกันค่ะ ชมบรรยากาศเมืองยุนหลองนะคะ อันนี้ก็เป็น เมืองนะค่ะ ไข่ใบชา แล้วก็มีขนมถาดไข่ นะคะ มีขนมถาดไข่ มีลูกค้ามาซื้อสิ่งของเยอะมากค่ะ ชมบรรยากาศ วันหยุดและวัน เครื่องไหว้ บรรพบุรุษค่ะคืออย่างอันร้านนี้ก็ เป็นร้านขายธูปขายเทียนค่ะ ที่มื้อนี้มีแขกเยอะมากที่ยายน้อยสิพาเดินชมตลาด เมืองหยุนหลอง ของ เขตหยุนหลองของเมืองของ มื้อนี้ เป็นวันดีเป็นมื้อดีเลยค่ะของเดือนเมษายนกำลังสิแกะหมากขนุนขายค่ะ ผักเข้ม นั่นก็เป็นนั่น คิวรถ มินิบัสค่ะ คิวรถแม่น้อย รถแท็กซี่ นี่ก็บักแตง นะคะ ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ นี่ก็ กำลังสิแกะหมากขนุนขายค่ะ ผักเข้ม ชมบรรยากาศ วันหยุดและวัน กินอาหารเช้ากันก่อน กินอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วก็จังค่อยพากัน ขึ้นไปไหว้บรรพบุรุษค่ะตลาดสด เอ้านี่ได้บักแตงนะ ซื้อบักแตงบ่ นี่ก็บักแตง มีลูกค้ามาซื้อสิ่งของเยอะมากค่ะ กินอาหารเช้ากันก่อน กินอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วก็จังค่อยพากัน ขึ้นไปไหว้บรรพบุรุษค่ะฮ่องกงค่ะ นี่ก็ร้านขายดอกไม้เนาะค่ะ ร้านขายดอกไม้ ยุนหลง เขตยุนหลง ของเมืองของ นี่ก็ร้านขายขนมนี่ค่ะ ร้านขายขนมปัง เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะค่ะ นี่นะคะร้านขายขนมเค้กก็ได้ มีชื่อเสียงโด่งดังมากค่ะ แซ่บแซ่บค่ะร้านนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะร้านเป็ดย่างห่านย่าง หมูกรอบค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อ วันที่ครึกครื้นที่สุดค่ะ ได้น้อยก็เลย มาทำ ได้น้อยจะพาข้ามถนน ไปชมร้าน ขาย เป็ดย่างยุนหลง เขตยุนหลง ของเมืองฮอก มื้อนี้ เป็นวัน